ครับท่านผู้ชมพบกับรายการโหรกระแสนะครับผม
อาครับ
ช่วงนี้คือหลังสงกรานต์แล้วล่ะก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายสงกรานต์ที่ไหนมาพี่โน้ตครับ
ครับ ช่วงสงกรานต์ผมจริงๆผมไม่ค่อยเดินทางอาจารย์
ครับ
ส่วนใหญ่จะจะจะอยู่ในในกรุงเทพเป็นหลัก
อ๋อกรุงเทพเป็นหลักเพราะอะไรครับ
ใช่ คือช่วงสงกรานต์ผมผม
ครับ
จริงๆอะแต่แต่ก็คือมีการไปทำบุญ
อืมทำบุญอ่าครับผม
เออทำบุญก็คือเป็นหลักเลย
ครับ
แต่แต่ถ้าจะออกพื้นที่เนี่ยผมว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยคือด้วยการเดินทางเนี่ยคือคนเยอะใช่แล้วก็เบื่อ
คนเยอะใช่ไหม เบื่อใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เบื่ออย่างเดียวครับอย่างเดียวไม่พอคือเหมือนเราต้องไปแย่งกันกินแย่งกันใช้ในสถานที่
หมายถึงมีมีครอบครัวหลายครอบครัวเดี๋ยวเอา
ครอบครัวเดียวอาจารย์โอ้
อ๋อนึกว่าแบ่งก็แบ่งไปเวียนไม่ทันไปไหนไปไหนไม่ได้เพราะคนเยอะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อืมไม่ใช่ครับอาจารย์คือคือช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยบางครั้งก็คือด้วยคือถ้าเกิดจะต้องมีการเดินทางเนี่ยถ้าถ้าไม่ถ้าเกิดนั่นน่ะมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
อ๋อ ครับ ครับ อืมค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
เออค่อนข้างสูงแล้ว
ช่วงนี้พูดค่าใช้จ่ายสูงแปลกไหม
อืม
จังหวะช่วงนี้ค่าเงิน
เออ
ไทยโอ้โห
แล้ว
อ่อนตัวมากแล้วก็ทองคำสูงมากคือต้องบอกก่อนว่าทองคำสูงเนี่ยมันอยู่ที่สถานการณ์เช่นว่าดอกเบี้ยของสหรัฐบ้างเรื่องของ
อ่อนตัวมากแล้วดูทองคำเนี่ย ครับ ครับ
สงครามด้วย
อา
สงครามเนี่ยเขาไม่ขอพูดถึงเยอะแต่ผมเกริ่นมาแล้วถ้าใครอยากรู้นะไปดูได้มันเมื่อวันไปปีที่แล้วผมเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับสงครามไว้ชัดเจนที่สุดเลยแต่คนก็แต่คนก็อาจจะไม่ได้พูดไม่สนใจเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปอ่านดูแล้วตรง
ครับ อ่าแล้วเขา ใช่ ลองลองลองย้อนไปดูตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะดูในแฟนเพจผมได้ตรงทุกอย่างเลยอ่าแล้วก็เรื่องทองคำนะ
ใช่ ครับ
ทองคำเนี่ยทุกๆครั้งอ่ะที่ดาวศุกร์โคจรวิปริตเนี่ย
อืม
ทองคำจะขึ้น
อืม
ปีที่แล้วก็ขึ้นถึงมาช่วงต้นปีเห็นไหม
ใช่ใช่ขึ้นก็ขึ้นไปสูงเลยนะ
จากสองจากจากสามหมื่น
สามหมื่นต้นๆไป
ไม่ใช่สองหมื่นแปดมั้งขึ้นไปสามหมื่นกว่าใช่
จากสองหมื่นแปดสองหมื่นเก้าขึ้นไปนู่นเลยสามหมื่นกว่า
ใช่แล้ววันมาปีนี้สถานการณ์คล้ายๆกัน
อ่าแต่หนักกว่าเดิมอีกขึ้นเยอะกว่าเดิมขึ้นไปสี่หมื่นกว่า
ขึ้นไปสี่หมื่นกว่า ที่ผ่านมาบอกเอ๊ะทองลดต้องพันหนึ่งเนี่ย
อ่า
เชื่อผมสิยังไงยังไงก็ขึ้นแต่ขึ้นเขาเรียกอะไรลงมาเพื่อให้คนซื้อถามว่า
อ่า อ่า
ดูจากดาวจริงแล้วอะอย่าเพิ่งไปนั่นเยอะเพราะว่าดาวยังไม่คุกรุ่นแล้วคุกรุ่นจริงประมาณช่วงประมาณกลางกลางปีค่อนปลายปีจะขึ้นอีกรอบหนึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ช่วงเนี้ยดาวศุกร์เริ่มโคจรปกติแล้วก็เลยมองว่าเอออย่าเพิ่งไปไปซื้ออะไรเยอะ
ครับ อืม อืม ครับ
นะลงทุนมีหลายแบบจะลงทุนต่างๆคุณลงทุนด้วยความความคิดรอบคอบและและและข้อมูลที่ดีเพราะว่าอย่าลงทุนด้วยความเสี่ยงหรือความอยากเพราะว่าอาจจะผิดพลาดได้
อ่า ใช่ ต้องศึกษานะศึกษา
การลงทุน ใช่ศึกษาให้รอบคอบก่อนแล้วก็การลงทุนต่างต้องกระจายความเสี่ยง
อ่า
อ่าอย่าลงทุนอย่างฉันมีเงินอยู่สิบล้านอะลงทุนทองคำเดียวหมดเลย
อืม
ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้เพราะว่าที่บอกคือเรื่องของไอ้พวกเนี้ยมันไม่แน่นอนบอกไอ้ทองขึ้นตลอดเวลาย้อนหลังไปดูดีๆมันจะมีช่วงหนึ่งอะประมาณ
มันก็ได้ อ่า
เอ่อหนึ่งเก้าเท่าไหร่เจ็ดกว่าแปดกว่าเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ทองขึ้นปุ๊บแล้วกว่าแล้วติดเพราะภาษาบ้านคือติดดอย
อ่า
ติดดอยเกือบยี่สิบกว่าปีนะบอกว่าคุณไปดูให้ดีๆเรื่องของการลงทุนน่ะถ้าคุณมีข้อมูลที่ดีแล้วก็มีผู้ปรึกษาที่ดีอ่ะ
ครับ
ลงทุนไปเลยผมไม่ไม่ห้ามแต่ถามว่าถ้าคุณมีเบี้ยน้อยหอยน้อยเนี่ย
ครับ
ก็ลงทุนอย่างชาญฉลาดและรอบคอบมากกว่านี้จะดีกว่านะครับ
ใช่ ลงทุนพอประมาณลงทุนที่สมมุติว่าให้เผื่อรับเผื่อสู้
ใช่ ถูกต้องแล้วรับความเสี่ยงไหวไหมถามใจตัวเองก่อนถามครอบครัวก่อนว่า
อ่า ใช่ ครับ
ครอบครัวเราเนี่ยพร้อมไหมว่าเงินก้อนนี้ของครอบครัวเนี่ยไปลงทุนเนี่ยถ้ามันหมดไปหรือมันจาก
ใช่ครับ ครับ
สิบบาทเหลือเหลือห้าบาทรับไหวไหม
ใช่
นะครับผม
และดูสถานการณ์
ครับ
ภาวะของทางบ้านเมืองเราด้วยเพราะช่วงเนี้ยในในประเทศเพื่อนบ้านเราค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
ใช่ โอ้โห
อืม
เยอะนะสถานการณ์เพื่อนบ้านถามว่าส่งผลไหมไม่ส่งผลหรอกส่งผลแน่นอน
ใช่ ส่งผลครับส่งผล
อย่าลืมว่าชายแดนเรามีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะมีการเข้าออกท่องเที่ยวอยู่แล้วมันมีเกี่ยวข้องแน่นอนไม่มากก็น้อย
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมที่
ครับ
อย่างที่บอกคือทุกอย่างต้องรอบคอบช่วงเวลานี้
ครับ
มีเงินแบบแรกหนึ่งก็คือต้องอดออมใช้จ่ายอย่างรอบคอบ
อ่า รอบคอบ
ดูจากดาวตอนนี้ถามว่าดาวดีไหม พูดเลยว่าหลังสามสิบเมษายนเนี่ยครั้งสำคัญมากดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภถือว่าค่อนข้างดีแต่อย่าลืมว่าท่านมา
อืม โอ้ ครับ
ร่วมกับดาวมฤตยู
อืม
ดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งดาวการเงินดวงโลกเนี่ยมาเจ็ดปีนะ
อืม
การแปลของเกี่ยวกับการใช้เงินจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่บางคนอาจใช้เงินสดจะเริ่มใช้เงินสดขึ้น
อืม
อาจจะมาใช้เงินออนไลน์ขึ้นการโอนถ่ายกันมากขึ้นหรืออาจจะมีสกุลเงินใหม่เกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับอาจารย์
นะครับดาวฤย้ายวันที่สามสิบเมษายนประมาณเที่ยงสี่สิบห้านาทีเนี่ย
คือย้าย
ครั้งสำคัญ
ย้ายไปอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงเมืองใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องดวงเมืองดวงโลก
อืม
มันเป็นข้อดีและข้อเสีย
อืม
ข้อดีคือมันจะมีการเรื่องของโอกาสของธุรกิจใหม่ๆกับหลายราศีแน่นอนแต่ข้อเสียคืออะไรไหมท่านอยู่ร่วมกับอยู่เนี่ยมันต้องมีการปรับโครงปรับโครงสร้างของการเงินแน่นอนฉะนั้นถ้าใครไม่ทันกับระบบการเงินใหม่ๆเนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์เสียหายได้
ครับ ครับ อืม อืม
ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวคนยุคเก่าเนี่ยใช้เงินสดพอใช้เงินดิจิตอลเนี่ย
ครับ ครับ
กดผิด จากพันหนึ่งก็เป็นหมื่นหนึ่ง
อืม น่ะ
มีนะไม่ใช่มี
มีมีมี
ถูกไหมคนแก่เนี่ยเรายังพลาดเลยผมเองกดผิดเลยทีรีบๆอ่ะสามร้อยเป็นสามพันอ้าวแต่เขาก็คืนให้ถ้าคนไม่ดูล่ะหรือทางร้านไม่แจ้งล่ะถูกไหมล่ะบอกว่าการมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันดีในเรื่องของธุรกิจต่างๆเรื่องของอีคอมเมิร์ซเรื่องของธุรกิจต่างๆมันดีขึ้นแน่นอนแต่ถามว่าความเสี่ยงก็สูงขึ้นอย่าลืมว่าทุกคนมีความต้องมีแก่ขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ครับ ครับ ใช่ ใช่
อยู่ๆที่พี่ใช้มือถืออยู่ดีหรือเป็นอัลไซเมอร์ขึ้นมา เออคนบอกเออโอนเงินให้ให้หลานสักล้านหนึ่งสิ
น่ะ
อ่ะเผลอโอนไปทำไมถูกไหมทุกอย่างมันต้องมีความรอบคอบเพราะว่าสมัยเนี้ยเทคโนโลยีมันเร็ว
ใช่ ใช่
เร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะรวมถึงข้อมูลต่างมันเร็วบางทีคนรุ่นหลังๆอ่ะไม่ทันนะ
ใช่ มันไปไวมามาไวอาจารย์
อ่ะ เออ
ไปไวมาไว
เออคุณยายหนูอยากได้เงินไปซื้อหนังสือเนี่ยสามร้อยเออกดมือถือเออยายกดไม่ค่อยคล่องเลยกดเองปุ๊บกดไปสามพัน
ครับ ครับ
ยายก็ไม่รู้เพราะยายรับเงินสดทุกวันเนี่ยยายขายของทุกวันไม่รู้ใช่ป่ะอ่ะถึงบอกว่า
ครับ
คนรุ่นเก่าอ่ะจะต้อง ศึกษาความรู้พวกนี้บ้างไม่มากก็น้อย
ใช่ เพราะว่าคือเทคโนโลยีเนี่ยคือบางครั้งคนยุคเก่าเนี่ยอย่างอย่างคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะแนะนำเลยว่าคือไม่ให้ใช้ทางทางด้าน banking touch
แต่อย่าลืมว่าการซื้อของแบบนี้ถ้าไม่มีก็ลำบาก
มันเออใช่ลำบาก
ใช่ไหมอาจจะไปซื้อของอ่ะไม่มีเงินสดเหรอเอ้ยไม่มีเงินดิจิทัลเหรอคะไม่โอนไม่ได้เหรอเอาเงินสดไม่รับนะคะเนี่ยมีนะเพราะบางร้านเขากลัวการโกงไง
อืมอืมใช่ใช่ มีมีครับ ใช่
บางร้านเขียนเลยว่าไม่รับเงินสด
อ๋อเกี่ยวเรื่องคือมันเป็นสถานการณ์หลายอย่างด้วยอาจารย์
ครับ
อันดับแรกที่ที่เห็นกันมากคือทุกวันนี้ที่ไม่ค่อยอยากจะรับเงินสดกันเนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวเรื่องธนบัตรปลอมก็เยอะ
ปลอมหนึ่งสองการทอนที่ผิดพลาดในเรื่องของ
อืม อ่าการทอนที่ผิดพลาดใช่
ต่างๆที่มันอาจจะตรวจสอบไม่ได้เรื่องของว่าเจ้าของร้านวางระบบไว้เงี้ย
ใช่ และที่สำคัญใช่
ร้านข้าวมันไก่สมมตินะอ่ะข้าวมันไก่ฉันวางระบบไว้เงี้ยถ้าเงินสดขึ้นมาเนี่ยฉันอาจจะโดนโกงแต่ดิจิตอลเนี่ยมันจะมีข้อมูลชัดเจนกว่า
ครับ ใช่ ใช่ชัดเจนกว่ามีสลิปอ่าใช่
ในเรื่องของเออเอกสารชัดเจนสลิปชัดเจน ถือว่าต้องใจทั้งสองฝ่ายนะ
ใช่แล้วการป้องกันการโจรกรรม
ถูกต้อง
ได้หลายๆอย่างเกี่ยวเรื่องคือ
อ่า
การจะปล้นอะไรเงี้ยอ้าว
อ่าปนเออไม่เงินสดนะเออเออก็ถือว่าใช่นะ
เงินสดอ่า จะไปปล้นอะไร ใช่
เพราะว่า ยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ย้ายไปอยู่ตำแหน่งการเงินแปลว่าคุณต้องศึกษาความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินระบบใหม่เพราะว่ามันทำให้คุณมีโอกาสดีๆทั้งทั้งเรื่องของรายได้ที่มากขึ้นรวมถึงเรื่องของธุรกิจต่างๆที่มากขึ้นฉะนั้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่
คนรุ่นเก่าๆอ่ะอาจจะต้องหาความรู้เพิ่มหรืออาจจะต้องหาคนที่มีความรู้เนี่ยมาคอยประกบหรือคอยมาให้คำปรึกษา
ใช่ก็คือใช่บุตรหลานที่ที่มีความชำนาญด้านเนี้ยก็ต้องคอยบอกผู้ใหญ่ในในในครอบครัวเรา
ครับผม ใช่ ครับ
ว่าการใช้เป็นยังไง
ถูกต้อง
เอ่อพอสมมุติว่าเข้า banking touch เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
คุณต้องออกจากระบบตลอด
อ่าใช่บางครั้งค้างไว้มือถือทับอยู่เอากดผิดอะไรไปมีนะผมเคยเลยเอ้าไม่ได้เอาเอานี่นะทีมือไปโดนอ่ะแต่คดีมันเห็นทันก่อนแต่คนรุ่นคนเก่าๆคนรุ่นเก่าๆอาจจะไม่ทันนะ
อืม อืม ใช่ เออ ใช่ใช่ครับใช่
นะครับผมทีนี้ก็ดีขึ้นนะการจ่ายค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์ง่ายขึ้น
อาใช่คือผ่าน
สมัยก่อนนะจำได้เลยคุณย่าผมจ่ายโทรศัพท์เนี่ยต้องไปต่อคิวนะแล้วคนก็เยอะมากแล้วเสียเวลาแล้วคนทำงานประจำก็จ่ายเงินไม่ได้ลำบากแล้วก็โดนตัด
ใช่ ใช่ ใช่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 
ง่ายด้วยนะก่อน นะ
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นนะครับที่บอกคือวันนี้พูดในเรื่องของดาวสำคัญย้าย
ครับ อืม
ดาวพฤหัสบดีเนี่ย จริงๆคือดาวประธานสุภเคราะห์
ประธานแห่งศุภเคราะห์ครับ
ใช่เป็นดาวที่เรื่องของปัญญาเรื่องของความรู้เรื่องของเอ่อดาวที่สามารถช่วยให้คนที่มีดวงตกอาจจะดวงดีขึ้นได้ความเชื่อนะ
อาเป็นดาวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ครับ
ใช่ครับผมเป็นดาว ก็บอกว่าดาวมีสองฝ่ายคือฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีเอาไม่ใช่ฝ่ายไม่ดีมาเขาเรียกฝ่ายสุภเคราะห์กับบาปเคราะห์
ครับ
สุภเคราะห์ประธานก็คือดาวพฤหัสบดี
พฤหัสครับ
อ่าส่วนดาวบาปเคราะห์ก็คือ
ดาวเสาร์
ดาวพระเสาร์นะพระเสาร์สองดวงนี้เป็นดาวที่ให้คุณและให้โทษได้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในช่วงประมาณสามสิบเมษายนเนี่ยคือหลังสงกรานต์นี่แหละตอนวันที่วันที่สามสิบเมษายนประมาณเที่ยงสี่สิบห้าเนี่ย
ครับ ครับ
ดาวพฤหัสบดีท่านจะย้ายย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ
อืม อืม
ซึ่งมันดีมากๆกับดวงเมืองดวงโลก
ครับ
บอกดียังไงช่วงนี้มันมีเงินก็เฟ้อขึ้นเออของก็แพงขึ้น
อืม
สงครามก็จะเกิดอะไรเงี้ยอย่าลืมว่าคนที่จะรวยในโลกนี้ที่คิดว่ามีกี่คนว่ามีคนอยู่ร้อยคนเนี่ยคนที่กัดรวยมีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
น่าอยู่มาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์
หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อืม
ไม่งั้นคนก็จะรวยทั้งโลกถูกไหม
ใช่
ถูกไหมคือบอกว่าระบบการเงินปัจจุบันเนี้ยเขาสร้างมาเพื่อให้ คนจนเนี่ยเป็นฐานอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเป็นมิตรสามเหลี่ยมเนี่ย
อ่า
ตัวย่อสุดก็คือคนที่ รู้เท่าทัน
ครับ
บอกเอ๊ะคนส่วนใหญ่ชอบอย่างนี้อย่าคนผมผมชอบคิดต่างคนใหญ่คิดยังไงผมคิดไม่เหมือนเขาเพราะอะไรป่ะเพราะอย่าลืมว่าคนคิดต่างอ่ะมันมีจำนวนน้อยกว่าคนคิด
ใช่ที่เหมือนกันใช่
ร่วมกัน ถึงไหม บอกไอ้เนี่ยธุรกิจนี้ไม่ดีหรอกทำแล้วเจ๊ง คนใหญ่คิดอย่างนี้แต่คนที่เป็นคนธุรกิจที่ผมเคยคุยนะที่บอกว่า
อืม
จุดนี้คือจุดแข็งของธุรกิจ
เขามีมุมมองของเขาเขามองออก
ที่แตกต่างเพราะถ้าคิด ถ้าคิดเหมือนคนอื่นเขาบอกว่าก็เหมือนคนอื่นสิมันจะรวยได้ไงงั้นคิดต่างบ้างอย่ามองว่าตัวเองเอ้ยฉันคิดต่างหลานฉันคิดต่างลูกฉันคิดต่างเนี่ยเพ้อเจ้อไม่ไม่ตามหลักแนวธุรกิจอาจจะผิดอะไรเปิดโอกาสหน่อยสมัยนี้เด็กๆเก่งเยอะ
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็มีไอเดียที่ค่อนข้างแบบว่าค่อนข้างแบบว่ามากกว่าคนรุ่นยุคเก่าๆใช่ผมมองว่า
คืออย่าไปดูถูกความคิดเขาเพราะบางอย่างความคิดเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาเขามองอะไรที่แตกต่างจากที่เราคิดเพราะอย่างที่อาจารย์ว่าคิดกันเหมือนเหมือนกันแต่บางครั้งอ่ะคนที่บางทีเขาเดินถอยกับก้าวหนึ่งแล้วเขามองว่าอ๋อคนที่คิดเหมือนกันนะพอเขาลองคิดนอกกรอบดูกลับกลายว่าสิ่งที่เขาคิดนอกกรอบ
อ่ะ ใช่ ครับ อ่า ครับ
มันไปได้ดี
ถูกต้อง
ครับ
ถึงบอกว่าการมองนอกกรอบหรือให้โอกาสเด็กๆบ้างเนี่ยมันเรื่องที่ดีเพราะว่าอย่างหลานผมเนี่ย
ครับ
บางคนตอนสมัยก่อนเขาก็เอาพวกอะไรมาถ่ายคลิปคุณแม่เขาบอกเนี่ย เอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า
ครับ
ไปมาตอนนี้เด็กน้องเด็กหลานของหลานผมเนี้ยเป็นคนที่นำเงินให้กับครอบครัวได้เยอะมากเดือนนึงได้หลายๆหมื่นนะเลยบอกว่าเอ้ย
อืม
วันนี้อย่าดูถูกเด็กๆนะเขามีความรู้มีความชำนาญบางอย่างมากกว่ารุ่นเราเยอะฉันต้องให้โอกาสเด็กๆบ้าง
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้ก็คือเขาไม่ต้องออกไปหางานทำนะเขามีโทรศัพท์เนี่ยเขาสามารถโพสต์ขายของ
นะครับ ใช่ ใช่
ของเขาได้นะ
ครับผม
ทุกวันเนี่ย
อ่ะพูดถึงเรื่องดาวย้ายเนี่ยบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะพูดใน
ครับ
เบรกหน้าในเทปหน้าแล้วกันว่าแต่ละราศีเป็นยังไงพูดภาพรวมก่อนว่าช่วงเวลาเนี้ยคนไหนที่มีความรู้เรื่องของไปเรียนรู้ไอ้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของระบบการเงินเรื่องของโลจิสติกเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ย
ครับ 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 ครับ
พูดเลยว่าในช่วงประมาณปีสองปีเนี้ยคุณจะมีโอกาสรับทรัพย์รับโชค
ครับ
ฉะนั้นถ้าลูกเราหรือใครขอเงินไปเรียนพิเศษเรื่องกับพวกนี้ ถ้าเรามีโอกาสหรือสามารถช่วยเหลือเขาได้หรือส่งเสริมเขาได้นะส่งเสริมเลยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีกำลังเข้าตำแหน่งในเรื่องของการเงินดวงโลกพฤหัสบดีคือความรู้พฤหัสบดีคุณธรรมพฤหัสบดีคือปัญญาเข้าตำแหน่งการเงินเพราะว่าใครที่มีความรู้เกี่ยวกับเงินทันเกี่ยวกับเรื่องของเงินยุคนี้คุณจะมีโอกาสที่จะไขว่คว้าเรื่องของโอกาสมากกว่าคนอื่นๆนะสองช่วงเวลานี้พฤหัสบดีย้ายอ่ะสำคัญกับดวงเมืองเพราะอะไรไหม
ครับ ครับ ความรู้ ครับ ครับ ครับ
ระบบ การปกครองต่างๆมีการปรับเปลี่ยนเยอะ
อืม
เรื่องของต่างๆเรื่องของระบบการเมืองเรื่องของระบบตำแหน่งต่างๆเอ่อ
อ่า
position ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆที่ดีขึ้น
อืม
แต่ดีครั้งนี้อาจจะไม่พอใจกับทุกฝ่ายแต่ถามว่ามันดีกับ ดวงเมืองอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ดีเพราะว่าองศาของประเทศไทยเนี่ยอยู่มุมดีกับองศาของดวงดาวความหมายคือว่าช่วงเวลานี้
ครับ ใช่
จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของระบบการเมืองเกิดขึ้นในช่วงประมาณ
ครับ
ปลายเดือนต้นเดือนนี้นะครับแล้วส่งผลให้กับประเทศไทยมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจที่เติบโตหรือช่องทางที่มันอาจจะมีโอกาสทางภาครัฐอาจจะส่งเสริมมากขึ้นในจากดวงนะ
อืม ครับ ใช่
นี่คือการทำนายนะไม่ใช่รู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นนักการเมืองคุยแต่ถามว่าเป็นลักษณะการทำนายล่วงหน้าเผื่อทุกคนเห็นช่องทางจากการทำนายเนี่ยอาจจะเห็นลู่ทางหรือมุมมองของธุรกิจที่สามารถหยิบฉวยผลประโยชน์ผลกำไรในช่วงเวลาอันใกล้นี้ได้นะครับผม
ครับ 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 ใช่ครับ
อ่ะ
ก็เพราะในช่วงการเมืองเนี่ยที่ท่านอาจารย์ว่าเพราะว่าตอนนี้ข่าวข่าวที่เป็นหลักอยู่ทางด้านการเมืองเนี่ยคือจะมีการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี
ครับ ครับ อืม
บางส่วน
ประมาณช่วงเวลาไหนเอ่ย
ก็เขาบอกว่าน่าจะอยู่ในช่วงไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละ
อืม
ปรับคณะรัฐมนตรีคือตอนนี้ที่เป็นข่าวเป็นกระแสอยู่นะอาจารย์
ครับ ครับผม
อ่า
พี่คิดว่าดีไหมไม่ดี
ก็ผมว่าอย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเกิดปรับเพราะดาวพฤหัสกำลังจะย้ายถ้าปรับแล้ว
ครับ
อาจจะไม่ถูกใจอย่างที่อาจารย์ว่าถูกใจแต่ว่าเขาอาจจะปรับเพื่อให้
อืม
ให้ได้สิ่งที่มันดีกว่าเดิม
อืม
อืมแล้วก็อาจจะได้คนที่มีความรู้ความสามารถที่ตรงกับ
สายงาน
สายงานมาบริหารเพราะว่าอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเพราะว่า
อืม ครับ
ได้ข่าวว่าเงินดิจิตอลกำลังจะออก
อ๋อ
เพราะเงินดิจิตอลกำลังจะออกเนี้ย
ครับ
คือมันก็อาจจะเขาก็จะเอาเรียกถูกตัวถูกฝาเอามาเอามาการจัดการทางด้านนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ แล้วพี่คิดว่านักการเมืองส่วนใหญ่เขา รู้เรื่องดวงไหมอะ
ต้องรู้นะ
เขาผมว่าเขาเผลอๆเขาเตรียมการจากดาวยงดาวย้ายด้วยใช่
เขารู้ เขาเขาเตรียมการไว้เขาดูช่วงจะจังหวะเวลาครับ
พอย้ายครั้งนี้มีผลดีกับตัวเขามากน้อยเพียงใดนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ ตอนนี้ยังบอกที่บอกคือ ระบบการเงินตอนนี้ยังยังไม่ค่อยมั่นคงเพราะดาวกำลังจะย้าย
อืม
แต่มาย้ายประมาณได้ประมาณสองวีคหรือสองสัปดาห์เนี่ยจะเริ่มเห็นผลเรื่องของการเงินนะครับการลงทุนต่างๆก็วิเคราะห์อย่างมีเหตุผลแล้วกันแต่ภาพรวมน่ะถ้าใครทันโลกหรือมีข้อมูลในเรื่องของของโซเชียลมีเดียมากขึ้นน่ะ
ครับ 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 ครับ
โอกาสได้เงินทองเยอะอาจจะเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเก็งกำไรเรื่องของการลงทุนต่างๆอาจจะลงทุนในเรื่องของเอ่อเทรดหุ้น
ครับ ครับ อืม
ต่างๆรวมถึง เอ่อเงินดิจิตอลต่างๆหรือพวกเอ่อคริปโตต่างๆถ้าคุณมีความรู้ชำนาญและที่ปรึกษาที่ดีอ่ะผมพูดเลยว่าก็ลองดูแต่ลองในลักษณะที่พร้อมที่จะเสี่ยงเพราะทุกอย่างการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าคุณจะซื้อของไม่แต่คุณซื้อเสื้อผ้าซื้อนาฬิกาลงทุนเนี่ยก็มีความเสี่ยงหมด
ครับ ครับ อ่า ใช่ ครับ ครับ ใช่มีความเสี่ยงหมด
ถูกไหม
คือต้องดูตลาดให้ดีก็คือต้องศึกษาในในแนวทางที่ว่าเราลงทุนไป
ครับผม คุณเข้าใจถนัดด้วย
ต้องถนัดด้วยแล้วต้องมีความรู้พอสมควร
ใช่ ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็อย่างที่ว่าคือเราต้องสามารถการทำธุรกิจมันมีความเสี่ยงแล้วต้องแบ่งรับแบ่งสู้ได้
ครับ ใช่
อ่า
แล้วตอนนี้ดาวราหูในราศีมีนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเกิดคลาดจำได้ไหม
ครับ อ่า
ส่งผลชัดเจนกับคนราศีมีนกับราศีกันที่ผ่านมา
ครับ
บอกว่า ค่าตำแหน่งตอนนั้นที่เกิดนะมันมีการทำนายผมทำนายไว้ในเพจตรงหน้าว่า
ครับ
ช่วงปีของปีนี้ คนที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะ
ครับ
มีเกณฑ์ เอ่อเขาจะสูญเสียคนวงการจะเป็นเรื่องของวงการนักวาดภาพวงการดารงดารานักแสดงต่างๆมีเกณฑ์เพราะว่าปีของปีนี้ผมดูสถิติย้อนหลังนะเวลาเกิดคลาดเมื่อใดที่ร่วมกับดาวสำคัญสำคัญเนี่ยมีผลกับเรื่องของการสูญเสียบุคคลสำคัญนี่เหมือนกันในรอบนี้ปีหกเจ็ด
อืม ครับ ครับ
หกแปดเนี่ยมีเกณฑ์ที่สูญเสียบุคคลสำคัญเกี่ยวเรื่องของการศิลปะ
อืม
วงการนักแสดงวงการ นาฏศิลป์วงการดารงดารามีเกณฑ์ค่อนข้างเยอะหลายท่าน
อันนี้ทั่วโลกไหมครับอาจารย์หรือว่าเฉพาะประเทศไทย
เอ่อประเทศไทยครับผมใช่
อืม
ทั่วโลกนะต้องทั่วโลกเพราะว่าจริงๆคลาดคลาดนั้นส่งผลน่ะเราคำนวณน่ะมันกลุ่มดาวซึ่งส่งผลต่อทั่วโลกใช่ก็จะจะเป็นดาราฮอลลีวูดหรือดาราดังๆอาจจะเสีย
ทั่วโลก อ่า ครับ เพราะ ใช่ ก็ก็ล่าสุดนี้ก็คือทางด้านวงการการ์ตูนนะก็อาจารย์
ครับ อือฮึ
ริยามะก็เพิ่งเสียชีวิตไปที่เขียนการ์ตูนดราก้อนบอลก็เพิ่งเสียชีวิตไปเสียชีวิตไปแล้วเพิ่งเสียชีวิตมาไม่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 ประมาณเดือนกว่าๆ
ใครนะครับ อ๋อเหรอ อ๋อเหรอครับ อืมอ๋อหลังดาวหลังหลังดาวคลาดพอดีอืม
แล้วก็มี อ่าดาวคาดพอดีครับก็คือเป็นนักการ์ตูนชื่อดังเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นผู้
ครับ
สร้างกระแสสร้างการ์ตูนดราก้อนบอลแซขึ้นมาครับ
อืมแต่แปลกนะช่วงเวลาเนี้ยดาวค่อนข้าง ดีนะถ้ามีเด็กเกิดปีนี้ดีแปลกไหม
ครับ อืมเออ
เพราะว่าดาวหนึ่งตามนักษัตริย์ของมังกรเนี่ยถ้าเป็นคนจีนดูตามหลักจันทรคติเนี่ยก็ถือว่าเป็นมงคลอยู่แล้วสองพอดูดาวจรปีนี้ตามสุริยคติเนี่ยก็เป็นผลดีนะ
งูใหญ่ ครับ มงคล ครับ อ่า
ดาวตำแหน่งหลายดวงก็ส่งผลเอื้อประโยชน์กับเด็กที่เกิดปีนี้ฉะนั้นถ้าบอกว่าถ้าใครมีลูก
มีบุตร
ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นคนส่วนใหญ่นะจะเป็นบุตรที่ให้คุณเขาเรียกอภิชาตบุตรเกิดมาแล้ว
ปีนี้ เอ่ออภิชาตบุตร
คุ้มครองเขาเรียกให้ประโยชน์กับเขาเรียกอะไร
เขาเรียกคุ้มคุ้มใหญ่ก็คือเป็นคนปีมะโรงอะนะ
คุ้มอ่า มาลงอ่าส่วนหนึ่งแล้วก็มันก็สามารถเอื้อประโยชน์
อ่า ครับ
อำนวยโชคชัยให้กับบิดามารดาผู้ปกครองได้ถือว่าดีนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
มีสักคนไหมล่ะปีนี้
เมื่อผมไม่ไหวพอแล้วครับอาจารย์
นี่นะนี่คนนั้นนะถามหน่อย
สามคนแล้วครับอาจารย์
สามคนโอ้พอดีนะ
ครับ
ก็ก็โอเคนะสามคนถ้าถ้าสมมติถ้ายุคนี้นะถ้ายุคต่อไปนี้ไม่ไหวนะเพราะว่า
ครับ ครับ
ค่าครองชีพหลังจากนี้ไปอ่ะ จะสูงโดยเฉพาะเรื่องของเด็ก
ครับ อืม
ถ้าถ้าภาครัฐไม่ไม่ช่วยอุดหนุนอ่ะเหมือนบางประเทศน่ะ
โอ้โห
หนักแน่นอนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะเด็กๆนะค่าใช้จ่ายสูงมาก
ใช่แล้วต้องคือเริ่มตั้งแต่ประถมมาเนี่ยคือจะต้องเรียนพิเศษนะไม่ใช่ไม่เรียนนะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเพราะฉะนั้นก็คือมันต้องมีการเรียนเพื่อให้ให้ทัน
ครับ อ๋อไม่เรียนไม่ได้พี่ ใช่ ถูกต้อง
โดยเฉพาะทางด้านภาษาเนี่ยอาจารย์ปัจจุบันเนี่ยสำคัญมาก
ครับ สำคัญมาก
สำคัญมาก
นะเพราะตอนนี้การซื้อขายการแลกเปลี่ยนต่างประเทศเนี่ยมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ใช่ครับ
ก่อนติดต่อซื้อขายต้องบินไปนู่นไปติดต่อกันยากมากเดี๋ยวนี้เหรอเปิด ไลน์ยังเห็นหน้ายังคุยกันได้เลย
ใช่เปิดไลน์คุยกัน
ใช่
ครับ
เมื่อก่อนการ export import ก็ไม่เอื้อมเลยเพราะทางภาครัฐต่างๆแต่ประเทศไม่ได้เอื้อเอื้อประโยชน์กัน
ใช่ครับ
เมื่อก่อนโอน PayPal ผมโอนจำได้เลย
อืม
เดือนหนึ่งกว่าได้เงิน
อืมต้องรอ
สามสิบวันผมโอนซื้อของเดียวโอ้โหกว่าจะได้เงินกันนี่เครียดเลยนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แป๊บเดียว
สามสิบวันเดี๋ยวนี้เหรอปุ๊บ ก็ลูกค้าผมโอนเงินจากเออ สวีเดนเนี้ย
ครับ
มาให้ทางเพื่อนผมอะ
ครับ
ไม่ถึงชั่วโมงได้เงินแล้วอะ
อ่ารีเลย์ก็ไม่เกินชั่วโมงมันคือ banking เขาเขาประสานติดต่อกันไว
เออเร็วมากนะ คำเมื่อก่อนว่าเร็วคือวันวันต่อวันคนพวกนี้ได้นี่เร็วนี้ไม่ถึงชั่วโมงแล้วบางทีปุ๊บได้เลยเอ้ยแปลกดีนะถือว่า
ครับ ใช่ครับ อืม
ระบบการเงินเนี่ยมันดีได้บอกว่าจะดูถูกประเทศ
มันคอนเนคมันมันทั่วโลกแล้วตอนเนี้ย
อย่าดูถูกประเทศไทยนะประเทศไทยเนี่ยหนึ่งนะบอกอินเทอร์เน็ตไทยไม่ดี
อ่า
บอกเอ้ย ห้าจี ปลอม
เออของเราเนี่ยมั่นคง
แต่ มั่นคงผมพูดเลยผมไปเที่ยวหลายประเทศแล้วพูดเลยว่าประเทศในไทยเน็ตเวลาโหลดโหลดหนังโหลดอะไรเร็วมาก
มั่นคง เออ ใช่
ผมพูดเลยว่าไม่ธรรมดาขนาดเน็ตตามโรงแรมตามเกสต์เฮาส์นะยังแรงเลย
ใช่ ใช่
แล้วอย่าลืมนะ ระบบธนาคารของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าดีนะพี่รู้ไหม
ใช่
การโอนเงินเนี่ยปกติแล้วบางประเทศเนี่ยโอนเงินเพื่อนผมมาโอนเงินอ่ะซื้อของกันเนี่ยไม่ไม่ไม่ประเทศอื่นไม่มีโอนเงินแบบซื้อของบ้านเราเลยเพราะบางทีโอนซื้อของเนี่ยเงินได้อีกพรุ่งนี้หรือได้อีกสี่ชั่วโมง
ครับ ครับ อ่า ใช่ของเราได้เลย
อ่ะสมมติอ่ะ ถูกไหมอ่ะสมมติอ่ะซื้อของแล้วแม่ค้าบอกสี่ชั่วโมงฉันจะเห็นสลิปไหมหรือว่าหรือว่าอยู่มันจะ
อืม
cancel หรือมันจะอะไรไหมใช่ไหมของเรานี่ทำได้เพราะว่าระบบองค์กรของธนาคารเราเนี่ยมันพร้อม
ใช่ พร้อมแล้วก็ network ของเรามันมีความแข็งแรงเครือข่ายเราเขาเขา smooth อ้าว
เดี๋ยวดูถูกประเทศไทยนะประเทศไทยประเทศเออได้พัฒนาคุณมาดูก่อนว่าประเทศไทยเนี่ย
ใช่
โอนเงินที่ทำได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าภาครัฐช่วยอย่างเดียวมันต้องมีความพร้อมของธนาคาร
ภาคเอกชนด้วย
ถูกไหมพี่คิดอ่ะ
อืม
การซื้อของเนี่ยสมมติพี่ซื้อของเนี่ยปุ๊บถ้าโอนเงินช้าชั่วโมงเนี่ยแม่ค้าใจร้อนไหม
ครับ ใจร้อน
ต่อให้เห็นสคริปต์แล้วหนูโอนแล้วนะคะ
อืม
แล้วคุณไป cancel ที่ธนาคารล่ะ
อ่าใช่
ชั่วโมงนึงถูกไหมแต่เนี่ยคือโอนปุ๊บเข้าปั๊บเออ
เด้งเข้าเลย เออ
จะบอกว่าจะบอกเอ๊ะประเทศไทยมีได้เพราะว่ามีแค่ คิว อาร์ code ไม่เกี่ยวมันต้องอยู่ที่องค์กรธนาคารด้วยประเทศอยากทำเหมือนเรานะแต่ทำไม่ได้เพราะอะไรวะ
ใช่ ใช่
ระบบธนาคารเขาไม่ได้เข้มแข็งหรือว่าเชื่อมต่อดีเหมือนเรานะ
ใช่ของเรามันมันเป็นเครือข่ายของทาง
เออ
banking ของเราเนี่ย
เรามีผูกมัดเยอะกับธนาคารกลางด้วยที่ค่อนข้างค่อนข้างรัดกุม
กับกับภาคเอกชนอ่า ใช่ ใช่รัดกุมแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีการตรวจสอบได้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่แค่ คิว อาร์ code เลยพี่รู้เปล่าการโอนเงินธนาคารพวก banking เนี่ย ของเมืองนอกอ่ะบางทีสองชั่วโมงนะ
อ่าใช่
ไม่ใช่ว่าเอ้ยผมโอนให้คุณแม่เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้เลยนะ
ก็ต้องรอ relay
ไม่ใช่ประเทศเดียวกันนะประเทศเดียวกันนะ
อ่าประเทศเดียวกันแต่ต้องรอ
เออ ถูกต้องไทยนี่เหรอปุ๊บโอนปุ๊บแค่สองนาทีหรือส่งสลิปใช้โดนด่าละ
อ่า อ่า
ไม่ โอนมาช้าจัง
โอนมาเออโอนใช่
บอกโอนแล้วแต่คือว่าแค่สลิปไม่ส่งสลิปเฉย
โอนแล้วลืมส่งสลิปอ่าต้องเข้าไปเช็คในใน banking เราว่าเงินเข้าแล้วอ่า
ใช่แล้วถึงบอกว่าประเทศไทยอย่าดูถูกนะ
ใช่
ประเทศไทยความพร้อมตอนนี้เยอะมากนะหนึ่ง
ใช่
โรงแรมพร้อมความปลอดภัยถือว่าระดับถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง
ของเรานี่มาตรฐานโลก
มาตรฐานถือว่ามาตรฐานโลกอยู่ถ้าเทียบกับ
มาตรฐานโลก
ประเทศอื่นๆนะก็ถือว่าปลอดภัยแต่ว่าประเทศไทยไม่ปลอดภัยก็มีบ้างก็มีคนอื่นคนเลวถูกไหมแต่ภาพรวมอ่ะหนึ่งดีสองอาหารหาซื้อง่ายราคาถูก
ใช่ ใช่ อ่าใช่ อ่าสตรีทฟู้ดของประเทศเรานี่ติดหนึ่งในโลกไอ้ยติดหนึ่งในสิบของโลก
โอ้โห ถูกต้องเพราะเราหนึ่ง
อ่า
สะอาด
สะอาด
แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อย
ใช่ใช่แล้วก็คนคนไทยเนี่ยคือวัตถุดิบเนี่ยที่เอามามาประกอบอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นของดี
จะบอกว่าอืม ครับ ครับ ถูกต้องก็จะมีบ้างที่ท้องเสียอย่าว่าพวกกะทิพวกอะไรเนี้ยหน้าร้อนหน้าร้อนมีบ้างต้องถ้าคนต่างชาติมาก็แนะนำอย่าเพิ่งไปกินกะทิหรือพวกของ
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่
ของดองช่วงเวลาหน้าร้อนแค่นั้นเอง
ใช่ อย่างหน้าร้อนเนี่ยพวกส้มตรงส้มตำเนี่ยเราก็ต้องดู
นะครับผม อ่าดูร้านหนึ่ง
ร้านที่อ่า
ขอต้มตำขอปลาร้าต้มได้ไหมต้มสุกได้ไหมถ้าคนชอบคนกินเป็นนะเพราะอย่างที่บอกบางคนก็เราคนไทยเองยังมีปัญหาบางครั้งเลยถามว่าเขาชอบเขาชอบเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยมันมีรสชาติหลากหลายแล้วก็เข้มข้น
เออใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะผมไม่ใช่ว่าประเทศประเทศผมไปประเทศอะบางทีอาหารเขาน่ากินจริงแต่บางทีรสชาติไม่โดนใจอาจจะคนไทยด้วยแหละมันอาจจะจืดไปเค็มไปบ้างแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยบอกแม่ค้าได้
ใช่ ใช่
คืออาจจะไม่เปลี่ยนแปลงรสชาติแบบเขาเนี่ยอย่าหวานมากนะ
อย่าเผ็ดมากอย่าหวานมากเออใช่
อย่าเผ็ดมากนะคุยได้แต่ประเทศอื่นเขาไม่ได้นะเขาสูตรเขานะเป๊ะ
ไม่ได้ประเทศเขาคือ pattern เนี่ยต้องอย่างนั้น
ใช่ ไม่มีบอกแล้วเขาก็ปรุงไม่มีเหมือนเราแล้วนะ
อ่า
บางทีก็มีแค่จิ๊กโชว์บ้านเราเนี่ยก๋วยเตี๋ยวมีน้ำตาลนิดนึง
อ่า อ่ามีน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาล
พริกขั่วพริกแห้งป่น
พริกป่นโอ้โหมีหมด
ผมงงเมื่อก่อนสมัยก่อนผมผมผมไปเที่ยวแถวข้าวสารนะตอนช่วงชอบไปเดินสตรีทฟู้ดนะจะมีด้านด้านหลังเออแถวถนนรามอินทรีเนาะผมก็ไปกินกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเห็นผมเติมน้ำตาลในก๋วยเตี๋ยวเขาตกใจ
ครับ ครับ
บอกว่าคุณกินเอ่อ noodle เนี่ยทำไมต้องเติมน้ำตาลด้วย
อืม
คือมันเป็นนิสัยของคนไทยต้องมีติดหวานและอย่างหนึ่งนะผมแปลกหนึ่งคือพี่รู้ป่ะขนมหวานของของพวกตระกูลญี่ปุ่นหรือคนจีนเนี่ยเขาจะห้ามเติม
อืม อืม ครับ
เกลือเด็ดขาด
อืม
เขาบอกหวานก็คือของหวานแต่จริงๆไม่เติมเกลือมันจะอะไร
อืม
มันจะหวานแบบ
มันเขาเรียกหวานแบบเลี่ยนเลยไหม
ใช่มันต้องมีเกลือมาช่วยนิดนึง
เออให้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 ตัดตัดหวานนิดนึงให้ให้เค็มเค็มปลายลิ้นหน่อย
ใช่ ถูกต้องมันจะช่วยตัดความเลี่ยนได้นะเขาจะบอกเนี่ยห้ามเติมนะบางทีผมแบบเคยทำอยู่ในครัวญี่ปุ่นนะแอบเติมไปโอ้นี่ทำอร่อยจังเลยนะ
ครับ อืม
แต่ห้ามเติมห้ามเติมเกลือนะ แต่เนี่ยเติมที่อร่อยจะเติมเกลือไป นะครับอันนี้คือที่บอกคือคนไทยเนี่ยมันเป็นเมื่อก่อนคือประเทศเรามันมีหลากหลายทางทางเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอาหารแต่สมัยอยุธยาสุโขทัยเพราะว่า
<laughs> ใช่ ใช่
ประเทศเราเป็นประเทศที่เป็นเมืองท่า
อ่า
มีความแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องแต่งเขาแลกเปลี่ยนวัตถุดิบจากต่างประเทศมากมายทำให้เราเอาอาหารมีการปรับปรุงมาทุกยุคทุกสมัยทำให้อาหารมันค่อนข้างโดนใจคนส่วนใหญ่
ใช่ ครับ
ไม่ทุกคนหรอกแต่ส่วนใหญ่เพราะอะไรป่ะเพราะเราจะเอา
แม้ ส่วนใหญ่
คนส่วนใหญ่ที่เราเข้ามาประเทศไทยเนี่ยมาเป็นเป็นแกนในการตัดสินใจแต่ไม่ทุกคน
ครับ ครับ
ถูกไหม
แล้วฝรั่งบางทียังอึ้งเลยเขากินไข่ดาวเนี่ยเขาใส่ซอสมะเขือเทศแต่ซอสพริกเนี่ยแต่เขามาเจอพริกน้ำปลาเข้าไปเนี่ยฝรั่งโอ้
ครับ เออ
คนละเรื่องเลย
แค่ไข่ดาวก็อึ้งนะ
น่ะ
อันนี้ทำง่ายนะไข่เจียวเหมือนกันไข่เจียวไทยคือ
ใช่
Amazing มากนะ
อ่า
คือค่าไข่เจียวไทยกับข้าวสวยเมื่อไหร่นะฝรั่งทุกคนช็อกทุกคน
โอ้ ใช่
แล้วบางคนเก่งนะฝรั่งบางคนสั่งอาหารเป็นต้มยำไข่เจียวกุ้งแล้วก็ข้าวเปล่า
อืม อืม ข้าวเปล่า
มันครบเครื่องนะ <laughs> อร่อยนะ
อ่า นะ คือเขาเรียนเรียนรู้วิธีการการกินของเราด้วย
ใช่
อ่าเขาเห็นเรากิน
นะครับ อย่างที่บอกเนาะ
ก็ดี ครับ
ดาวสุริยะครั้งนี้ส่งผลดีกับคนที่มีปัญญาคนที่ไม่ปล่อยตัวจนแบบสังกตายแล้วก็เตรียมพร้อม
ครับ ครับ ครับ
ถ้าคนไหนช่วงนี้มีในธุรกิจอะไรต่างๆถ้ารีบศึกษาหาความรู้ก่อนคุณมีโอกาสได้เงินก้อนแน่นอนในช่วงปีนี้นะ
ครับ ครับ
หรือคนที่มีความรู้ต่างๆหาความรู้เพิ่มอาจจะอบรมเพิ่มอ่านหนังสือดู YouTube เนี่ย
ครับ
พูดเลยว่า ถ้าคุณไม่หยุดนิ่งไม่ตรงตัวเฉยชาปีนี้รับเงินรับทรัพย์ก่อนใครแน่นอน
ครับ อืม
นะครับผม
ครับผม
นี่คือคร่าวๆในการดูดวงวันนี้คร่าวๆคือว่าภาพรวมของสามสิบเมษายนเนี่ย
ครับ
ดาวสุริยะครั้งนี้ส่งผลกับคนที่ทันโลกทันเหตุการณ์
อืม
ส่งผลที่คนที่ไม่หยุดนิ่งที่ไม่เอื่อยเฉื่อยไม่ขี้เกียจ
อ่า
นะครับช่วงนี้ขยันเห็นไหมผมขยันมากเลยช่วงนี้ไม่หลับไม่นอนเลยทำงานเยอะมากเพราะอะไรรู้ว่า
ดูดูดูแววตาจะเพลียจัดเลยนะอาจารย์
แต่มันคุ้มเพราะอะไรมะเพราะรู้ว่าหลังจากนี้ไปอ่ะมันจะมีโอกาสในเรื่องของธุรกิจกับการเงินเข้ามากับทุกคนที่ขยันและก็ตั้งใจและหาความรู้ช่วงนี้แน่นอนครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ผมคมหมอโอมก็กับพี่โนตนครชัยศรีก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผมมีอะไรก็สอบถามผมได้นะในแฟนเพจแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ
ครับ ครับ
YouTube ก็คือช่องสารพันเรื่องดวงบายหมอโอมนะครับผม
ครับผม ครับ
นี่ผมผมคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ